จากการค้าต่างประเทศทำอย่างไรได้บ้างนะคะทุกคน โลกนี้มันเหลือเฟือนะ คุณไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวคุณคนเดียว คุณต้องฟังก่อนนะ ใครที่บอกว่าฉันมันตัวคนเดียว มันทำอะไรก็ไม่ได้มาก ไม่ได้มาย ไม่มีผู้ช่วย ไม่จริงค่ะ เพราะทุกวันนี้นะคะ เซนก็ทำส่งออกด้วยตัวคนเดียวหรือเปล่าจริงๆอ่ะตัว main คือเซน แต่เซนมีผู้ช่วยเยอะมาก แต่ผู้ช่วยที่เซนบอกว่าที่เซนใช้ก็คือเครื่องมือโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วก็เครื่องมือแพลตฟอร์มต่างๆ ทุกคนค่ะ การค้าต่างประเทศมันทำได้ง่ายมาก ให้คุณนึกแค่ว่าการค้าต่างประเทศมันก็คือการซื้อก๋วยเตี๋ยวฝากเพื่อนอ่ะพิมพ์มาค่ะทุกคนค่ะ การค้าต่างประเทศก็เหมือนการซื้อก๋วยเตี๋ยวฝากเพื่อนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ขอบคุณที่กดบวกกดติดตามนะ คือบางคนไม่ได้เจอเซนนานมากคิดถึงกันใช่ไหมคิดถึงกันใช่ไหมอ่ะพิมพ์มาก่อน การค้าต่างประเทศก็เหมือนการซื้อก๋วยเตี๋ยวฝากเพื่อน การที่คุณจะเปิดประตูรับเงินล้าน มันก็เหมือนที่คุณเปิดประตูรั้วบ้านคุณนะแล้วก็ welcome เพื่อนๆทุกคนโอเคไหมขอบคุณที่กดบวกกดติดตามเจ้านะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ทุกคนพิมพ์มาค่ะ การค้าต่างประเทศง่ายเหมือนซื้อก๋วยเตี๋ยวฝากเพื่อน เออโอเคไหมเพราะอะไรจะถึงพูดเรื่องนี้คุณรู้ไหมเพราะอย่างเวลาที่เราอะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยแล้วเราก็อยากจะโทรหาเพื่อนเราใช่ปะแกฉันไปเจอก๋วยเตี๋ยวน้ำตก น้ำตกน้ำเรือเออก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่มาอะไรอย่างเงี้ยแกต้องได้ชิมแกอยู่ไหนมีใครเป็นบ้างแกอยู่ไหนเดี๋ยวฉันซื้อไปฝากใช่ไหมใช่ไหมใครเคยเป็นอย่างนี้บ้างยกมือขึ้นใครเคยเป็นอย่างนี้บ้างกดเลขหนึ่งรัวๆที่รักทั้งหลายมันคือเรื่องจริงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเนื้อเรื่องเลยก็แล้วกันนะว่าเปิดประตูรับเงินล้านจากการตลาดต่างประเทศทำได้อย่างไรบ้างนะคะทุกคนอันอื่นนะตอนนี้ทุกคนเคลียร์นะคุณไม่ได้ทำอะไรด้วยตัวคนเดียวและคุณมีอินเทอร์เน็ตวันนี้เราจะใช้อินเทอร์เน็ตทั้งหลายเป็นผู้ช่วยแล้วก็เลขาเราโอเคไหมใครที่จะไม่ได้ทักทายนะ say hi กันขึ้นมาได้เลยนะคะสวัสดีคุณมนคุณกิรกาคุณเหน่งคุณหนูปุ๊คุณสุนทรีนะคะคุณวิต้าคุณแม่พรคุณทิพานะคะคุณทวีชัยนะคะคุณนินานะคะคุณมาลีคุณเจ้าหนูน้อยสวัสดีทุกช่องทางเนาะโอเค มาเรามาดูกันเลยก็แล้วกันนะคะทุกคน อนาคตของตลาด e-commerce เนี่ยเซนบอกตรงนะอนาคตของตลาด e-commerce นะทุกคน